สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพาเข้าสวนมะยงชิดค่ะ วันนี้มะยงชิดพันทุน9นะคะ ขนาด 5 ไร่ 2 งานออกลูกเต็มแล้วค่ะ แม่อูพามาดูนะ ท่านที่ไม่เคยเห็นสวนมะยงชิดนะคะ หรือต้นมะยงชิดปกติจะเห็นแขวนอยู่ข้างทางนะคะ วันนี้แม่อูพามาดูเนาะที่ผ่านมานะคะ ท่านที่เป็นแฟนคลับติดตามแม่อูนะคะ ก็จะเห็นบอกนี่คือต้นมะยงชิดมะยงชิดไม่เคยเห็นลูกนี่ค่ะ วันนี้มาดูไปพร้อม ๆ กับแม่อูเลยนะคะ นี่ค่ะ ความพิเศษของแปลงนี้นะคะ เจ้าของเก็บเฉพาะมะยงชิดนะคะ ปีเดียวนะ วันนี้ที่คนสั่งมาเอาที่สวนแค่ 60 บาทต่อกิโลกิโลละ 60 บาทเนี่ยค่ะ เชื่อไหมคะ5ไร่2งานเนี่ยรับรายได้ ปีละ 60,000 บาทเลยนะคะ นี่ไม่รวมจากค่าห้องพักนะคะ ท่านเจ้าของทำบ้านเช่าคือสภาพดีมากๆเลยนะคะ ผู้พักเต็มเลยทั้ง 10 ห้องนะคะ รับอีกนะคะ เดือนละ 30,000 บาท เพราะว่าเก็บค่าเช่าเดือนห้องละ 3,000 เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ วันนี้มาดูสวนก่อนค่ะ ท่านที่ดูเพลินๆนะคะ อาจจะมีผู้ดูแลใหม่มาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานท่านลูกค้าก็อยากจะมามีบ้านสวนวัยเกษียณนะคะ ซึ่งเชื่อไหมคะว่ากว่าจะทุ่มเทได้ผลผลิตแบบนี้นะคะ ต้องใช้ทั้งความรักแล้วก็ ความเอาใจใส่โดยเฉพาะทุนนะคะที่ลงไปนะคะ วันนี้มาก้าวกระเป๋าเข้ามาก็คือเก็บ เงินรับตังค์ได้เลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ นี่ยังมีส่วนที่ ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่ดิน 5 ไร่นะ ด้านข้างติดถนนคอนกรีตนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ถัดไปนู่นก็เป็นวัดหนองลีนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เลี้ยงปลานะ ค่ะ ส่วนข้างหน้านะคะก็จะเป็น อู่ซ่อมรถนะคะ ซึ่งลูกชายทำกิจการอยู่นะคะ ถ้าปล่อยเช่าก็2ห้องนั้นก็คือ หลังละ 10,000 บาทนะคะสำหรับอู่ซ่อมรถนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูสวนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวส่วนของห้องพักเราเข้าไปดู อันนี้ก็คือแม่อู้ตื่นตาตื่นใจกับมะยงชิดมากๆเลยนะคะ ค่ะ นอกจากสวนที่มีมะยงชิดก็มีขนุนนะคะ มีมะม่วงค่ะ แต่วันนี้คือ พระเอกของเราก็คือมะยงชิดเนี่ยค่ะ ไหม ลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ วันนี้มาท่านเจ้าของเก็บไปแล้วนะคะ ช่วงเช้า ก็จะเหลือ ปะปลายที่ยังไม่เหลืองนะคะ นี่ค่ะก็คือแบบเห็น นกมดแมลงกินได้นะคะ ปลอดสารพิษนะคะ นี่ ไม่ต้องห่อเลยนะคะ คือปกตินะคะ นี่เห็นไหม กินได้เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ลูกมะยงชิด ตื่นเต้นนะคะ ท่านแบบไม่เคยเห็นเลย